Snapdragon หรือดอกลิ้นมังกร เป็นดอกไม้ที่มีสีสันหลากหลาย สวยงามมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ไก่พาเพื่อนๆ มารู้จักกับต้น Snapdragon หรือดอกลิ้นมังกร ดอกลิ้นมังกรนะคะ มีชื่อสามัญว่า Snapdragon หรือ Bunny Rabbit ดอกลิ้นมังกรนะคะ เป็นพืชล้มลุกชนิดยืนต้นค่ะ แล้วเขาก็จะมีอายุอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นค่ะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปยุโรป อเมริกา และแอฟริกาเหนือ เมดิเตอร์เรเนียน แถบโมร็อกโก และโปรตุเกส เรื่อยไปจนถึงตุรกีและซีเรีย จนถึงตอนใต้ของฝรั่งเศส สภาพแวดล้อมในการปลูกที่เหมาะสมนะคะ เขาบอกว่าควรปลูกในที่ที่มีแสงแดดจัดและอากาศเย็นค่ะ ลมไม่แรงนะคะ เพราะว่าลมแรงเนี่ยจะทำให้ช่อดอกเนี่ยหักง่าย และลักษณะเด่นของลิ้นมังกรก็คือช่อตั้งนะคะ ช่อยาว มีสีสดหลากสีและบานได้นานค่ะ ลิ้นมังกรเนี่ยต้องการอากาศเย็นนะคะ เช่นอุณหภูมิกลางวันเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ กลางคืนประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส จะเหมาะมาก แล้วก็บอกว่าถ้าอากาศเย็นไม่พอ ช่อดอกเนี่ยและจำนวนดอกเนี่ยต่อช่อเนี่ยจะน้อย นอกจากนี้นะคะ ยังมีลิ้นมังกรแคระค่ะ ก็จะสูงประมาณ หกถึงแปด นิ้ว ขนาดกลางจะสูง สิบห้าถึงสามสิบ นิ้ว และขนาดสูง สามสิบถึงสี่สิบแปด นิ้วค่ะ ลักษณะของดอกลิ้นมังกรนะคะ ทำไมเขาถึงชื่อ Snapdragon ดูลักษณะดอกของเขานะคะ ดอกเขาจะเหมือนกับใบหน้าของมังกรค่ะ ซึ่งเวลาที่เราบีบดอกข้างๆนะคะ กลีบบนและล่างก็จะแยกออกจากกัน คล้ายเวลาที่เราบีบข้างปากของมังกร จะอ้าและหุบนะคะ หรือบางครั้งค่ะ เอ่อ ดอกของลิ้นมังกรนะคะ ก็จะดูเหมือนกับจมูกกระต่ายที่กำลังกระตุกค่ะ เขาก็เลยมีชื่อสามัญที่พี่ไก่กล่าวไปแล้วนะคะ Bunny Rabbit ค่ะ ภาพดอกลิ้นมังกรที่ถ่ายมานะคะ นี่ค่ะมองแล้วจะไม่ค่อยชัดนะคะ ต้องไปดูต้นลิ้นมังกรต้นจริงๆอะค่ะ จะเห็นเป็นดอกของเขาค่ะ หน้าเหมือนมังกรค่ะ จุดเด่นของต้นดอกลิ้นมังกรนะคะ เขาจะมีสีสันสดใสค่ะ และมีเขาเรียกว่ามีลักษณะของกลีบดอกที่หลากหลายนะคะ แล้วก็เขาจะมีการเรียงตัวเป็นช่อค่ะ เรียกว่าช่อแบบเชิงรถ ก็ดอกก็จะทยอยบานนะคะ จากโคนไปสู่ปลายช่อค่ะ ดอกลิ้นมังกรนะคะ จะมีหลายหลากสีค่ะ ก็ได้แก่สีเหลือง สีแดง ชมพู ขาว ส้ม ดอกของต้นลิ้นมังกรนะคะ เวลาที่เขาเหี่ยวแห้งโรยลาไปนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับโครงกระดูกศีรษะมนุษย์ค่ะ ก็จะมีเบ้าตาเป็นโพรงนะคะ ปากอ้า เปิดเผยให้เห็นความลับอันน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ภายในค่ะ การขยายพันธุ์ของต้นดอกลิ้นมังกรนะคะ ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำกิ่งค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ รับชมภาพของดอกลิ้นมังกร ซึ่งมีสีสันหลากหลายสวยงามมากๆค่ะ รับชมกันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ